สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์ในเดือนนี้นะครับเจ็ดทิศทางสำคัญของแนวโน้มโลกในทศวรรษ สองพันยี่สิบ ท่านก็ฟังเนื้อหารายละเอียดนะครับราว สอง นาทีสำหรับท่านที่ไม่ได้สนใจนะครับสามารถกดข้ามไปในนาทีที่สองเพื่อติดตามเนื้อหารายละเอียดของคลิปนี้ได้เลยนะครับทิศทางแนวโน้มเศรษฐกิจโลกนะทิศทางแนวโน้มการเงินโลกทิศทางแนวโน้มสังคมโลกทิศทางแนวโน้มการเมืองโลกทิศทางแนวโน้มภูมิรัฐศาสตร์โลกทิศทางแนวโน้มภัยพิบัติโลกและทิศทางแนวโน้มศีลธรรมจริยธรรมโลกนะครับจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ สิบแปด มิถุนายน หกห้า นะครับเวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ น.นะครับท่านที่สนใจก็ทักเข้ามาในไลน์ส่วนตัวผมนะครับเสกเก้าห้าเก้าเก้า ซึ่งในการสัมมนานี้จะมีการรวบรวมประเด็นและคำถามที่น่าสนใจสำหรับผู้เข้าร่วมสัมมนานะครับมีการตกผลึกความคิดเพื่อวิเคราะห์ประเด็นและคำถามที่ควรทราบคำตอบของทิศทางแนวโน้มต่างๆมีความกระชับเจาะลึกและตรงประเด็นนะครับบูรณาการเชื่อมโยงจิ๊กซอว์แต่ละส่วนอย่างชัดเจนจากเหตุหนึ่งไปสู่อีกเหตุหนึ่งนะครับเปิดมุมมองที่ลึกกว่าที่เห็นบนเปลือกนะครับและสำหรับท่านที่นะพลาดนะครับการนะสัมมนาออนไลน์ในช่วง สองถึงสาม เดือนที่แล้วนะ Concise of Money for People นะสรุปสาระสำคัญนะทางการเงินสำหรับคนทั่วไปนะครับซึ่งก็เป็นพื้นฐานนะความเข้าใจนะเรื่องราวที่ดีขึ้นนะเพื่อจะมา ในตอนนี้นะครับแต่ก็ไม่จำเป็นนะถ้าท่านสมัครสองตอนนะท่านก็ได้ส่วนลดพิเศษนิดหน่อยนะครับซึ่งจัดในเสาร์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายน หกห้า เวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ น.นะครับมันท่านที่ทราบถึง เจ็ด ทิศทางสำคัญของแนวโน้มโลกในทศวรรษ สองพันยี่สิบ จะได้เตรียมตัวกันนะครับเพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่กำลังคืบคลานเข้ามากันอยู่ ครับคลิปนี้จะมาชวนคุยกันนะครับถึงเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกแล้วก็ในบ้านเรานะครับทุกท่านก็ทราบดีนะครับว่าขณะนี้เนี่ยทั่วโลกเนี่ยนะเศรษฐกิจการเงินค่อนข้างปั่นป่วนนะครับนะจากเรื่องของเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นมาในหลายทศวรรษนะครับทั่วโลกเลย ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นยุโรปนะครับเอเชียของเราเองนะรวมถึงบ้านเราเองนะตัวเลขเงินเฟ้อนะล่าสุดนะของเดือนพฤษภาคม หกห้า ที่ประกาศตัวเลขออกมา เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเงินเฟ้อทั่วไปในบ้านเรานะสูงขึ้นกว่า ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะในเดือนก่อนหน้านี้นะครับ นี่แหละครับสิ่งที่เราต้องมาคุยกันนะวันนี้พอดีได้ฟังนะกูรูนักวิเคราะห์ต่างชาตินะครับคุณเรดาริโอนะได้พูดถึงว่าแต่ละท่านเนี่ยนะควรจะตรวจความพร้อมด้วยตนเองนะครับ Stress Test นะครับทางการเงินด้วยตนเองนะครับก็เราจะพร้อมแค่ไหนกับวิกฤตนะเราต้องตรวจสอบตัวเราเองนะครับเพราะว่ามุมมองของคุณเรดาริโอนะครับนะคือผู้ก่อตั้งนะกองทุน เอ่อ hedge fund นะที่ใหญ่ที่สุดของโลกนะครับ Bridgewater เนี่ยนะเขาก็มองว่า cycle วงรอบวัฏจักรนะมันมาถึงยุคของการเปลี่ยนแปลงใหญ่ เพราะเขาศึกษาย้อนไปนะใน cycle ห้าร้อย ปีทีเดียวนะเห็นการขึ้นลงต่างๆ เขาก็มาบอกนะครับว่า สาม สิ่งนะที่ไม่ว่าจะเป็นรัฐนะไม่ว่าจะเป็นองค์กรบริษัท หรือปัจเจกบุคคลเนี่ยนะที่ควรจะทำการประเมินนะเพื่อดูว่าตัวเองเนี่ยพร้อมแค่ไหนนะในการ รับมือนะกับสิ่งที่กำลังจะมานะซึ่งเราไม่เคยเห็นมาก่อนนะในช่วงชีวิตของเรา อย่างผมอายุ ห้าสิบ กว่าแล้วก็ไม่เคยเห็นมาก่อนนะวิกฤตนี้แต่ว่าอาศัยศึกษาข้อมูลนะจากประวัติศาสตร์นะครับวิเคราะห์จากเหตุปัจจัยพื้นฐาน Fundamental นะครับดูไซเคิลวงรอบ แล้วก็เข้าใจเรื่อง sentiment นะเรื่องของแรงขับเคลื่อนมนุษย์นะโดยเฉพาะเรื่องของจิตใจนะซึ่งผมก็ได้ทำคลิปนะเล่ามานะตลอด สี่ ปี สาม ปี สอง ปี หนึ่ง ปีที่แล้วนะครับสามสิ่งที่คุณเรไดโอพูดถึงนะแล้วเราควรจะทำการตรวจนะความพร้อมด้วยตนเอง Stress Test เนี่ยก็คืออันดับแรกก็คือเรื่องรายได้นะ income นั่นเองนะรายได้ของเรานะเช่นเรารับเงินเดือนนะเราเป็นพ่อค้าแม่ค้าทำค้าขายเนี่ยคือรายได้เข้ามานะครับ อันที่สองก็คือเรื่องของรายจ่ายนะก็คือ expense นะก็คือค่าใช้จ่ายของเรานะฮะในครัวเรือนนะถ้าเป็นระดับใหญ่ก็คือพวกค่าใช้จ่ายรัฐบาลค่าใช้จ่ายองค์กรนะนะเพราะว่าหลักมุมมองของคุณเรไดโอเขาบอกว่าไม่ว่าจะเป็นนะรัฐบาลนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์กรบริษัท หรือว่าปัจเจกบุคคลนะหลักการเดียวกันนะคือรายได้นะ income รายจ่ายนะครับ expense นะครับแล้วส่วนที่สามก็คือว่าถ้าเกิดเราหานะรายได้ไม่เพียงพอหรือลดลงนะไม่เพียงพอรายจ่าย เราก็ต้องเอาเงินออมมาใช้นะเงินออมก็คือ saving คือสามส่วนเนี่ยเราต้องบริหารจัดการให้ดีนะนั่นคือสิ่งที่เขาเรียกว่าเราจะต้องตรวจความพร้อมด้วยตนเอง Stress Test ทางการเงินด้วยตนเองนะครับ ว่าเราพร้อมแค่ไหนอะนะกับวิกฤตที่กำลังจะมาแล้วเราไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ ประการแรกเลยรายได้ของเราเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเอ่อมันเป็นยังไงบ้างนะครับนะรายได้ตกหรือเปล่า หรือว่าเราอาจจะถูกออกจากงานนะรายได้หดหายไปไม่เท่าเดิม หรือรายได้ตกต่ำกว่าในบางระดับเนี่ยนะแล้วแล้วนานแค่ไหนนะที่เราจะอยู่ได้นะในไลฟ์สไตล์หรือวิถีชีวิตที่เรายอมรับได้นะเพราะฉะนั้นสามสิ่งนี้คือรายได้รายจ่ายเงินออมเนี่ยนะเราจะต้องตรวจสอบนะครับว่าถ้าหากนะเราสูญเสียรายได้ตกงานว่างงานหรือรายได้เราตกอ่ะคือน้อยลงอ่ะต่ำกว่าในในระดับนะนานแค่ไหนที่เราจะอยู่ได้ในไลฟ์สไตล์วิถีชีวิตที่เรายอมรับได้ เรามีเงินเก็บเงินออมไหม นะมีเพียงพอไหม หรือภาพนะครับ เงินเก็บเงินออมก็คือเงินเย็นนะ นะเราต้องทำการคำนวณนะครับ เกี่ยวกับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ ถ้าเราอยู่อย่างง่ายๆ คือใช้วิถีชีวิตเนี่ยอยู่แบบง่ายๆลงมากกว่าเดิมเนี่ย เราอยู่ได้ไหม แต่ถ้าเราทำแบบนั้นเนี่ย เรามีปริมาณเงินนะที่เราจะหาได้เนี่ย นะเราอยู่ได้กี่เดือน หรือว่าเราอยู่ได้กี่ปี นะเราจะสามารถอยู่ได้อย่าง ในระดับที่เรายอมรับมันได้ ตรงไหนนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เรียกว่าพื้นฐานง่ายๆเลยนะที่คุณเรดิโอพูดถึงก็คือรายได้รายจ่ายเงินออมเนี่ยถ้ารายได้เราตกหรือเราตกงานว่างงานเรามีรายจ่ายอยู่เราต้องเอาเงินออมมาใช้ถูกไหม แล้วเราอยู่ได้กี่เดือนกี่ปีเพราะฉะนั้นโดยทั่วไปนะครับถ้าไม่ได้เกิดวิกฤตเนี่ยหกเดือน แต่ถ้าวิกฤตใหญ่อย่างเงี้ยนะครับ ผมบอกเลยนะครับหนึ่งปีสองปีสามปียิ่งดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ